โอ้พระสงฆ์ขณะนี้ช่องของผมได้ถึง 300 Subscriber เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในฐานะที่กระผมทุกๆ 100 Subscriber จะทำคลิป Q&A ดังนั้นในวันนี้เราจะมาทำ Q&A ฉลอง 300 Subscriber กันพระเจ้าค่ะ เราจะไปเริ่มกันที่คำถามแรก ใครเกย์คือผมจะบอกว่า เป็นเกย์ คนที่เกย์นั่นก็คือคำถามต่อไปจากพลตำรวจเอกวันธนาไม่รู้ EP 2 มายังอยากได้เสียงหัวเราะอันนี้น่าจะหมายถึงคลิปเล่นที่ว่าแจกไอเพลงแมปโซนะครับ ในตอนนี้ผมทำ EP 2 นะ อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วย ต่อไปจากคุณมานี่ดาโอคิโมจิเอ้ยไม่ใช่ อายุเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ ชื่อว่าอะไร อยู่จังหวัดไร เยอะไปไหมผมอายุ 13 นะครับ ส่วนสูงน่าจะ 150 55 น้ำหนัก 37 ชื่อว่าอะไร ชื่อหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าผมชื่อว่าอยู่จังหวัดผมอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับคำถามต่อไป ฉันใจเกเรเพราะคุณอุ้ย จังคะหนูชอบพี่มาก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 ก็เป็นปกติของผมนะครับ เพราะว่าผมมันเป็นคนหล่อนะ มักจะมีคนทักผมตลอดนะว่าผมเป็นคนหล่อ Q&A เป็นเพศอะไรเหรอครับ ผมจะให้เลือก1เพศชาย2เพศหญิง3กระเทยจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นเกย์พี่คะคือหนูแอบชอบพี่อะค่ะ แล้วพี่ชอบหนูไหมคะ ให้ตอบ yes กับใช่ผมขอตอบว่าใช่นะครับ เพราะว่าผมเป็นเกย์พี่เกย์ไหมครับ ผมบอกไปแล้วนะครับว่าผมไม่รู้จะถามอะไรพี่ ผมควรทำยังไงดีครับ คุณควรที่จะไปนอนแล้วครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะขี้ทาตูดนะครับ พี่แลนเกย์ไหมครับ คือแลนไม่ได้เกย์ครับ แต่มึงเกย์